สวัสดีครับสำหรับวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมหลังวันหวยออกมื้อนี้ก็ว่าสิแต่งลำแผนอ่าสังวาสที่สองเป็นสังวาสใหม่นะเมื่อวานนี้สอนไปแล้วเป็นสังวาสเก่าอืมก็อู้มันหนักมากเลยพวกลำนี่ถ้าเป็นลำสมัยเก่าๆนี่เขียนยากพอดีมื้อคืนนี่หมู่เพิ่นอยู่ไกลๆเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้ผมเขียนเพลงฝรั่งเบิ่งเพิ่นน่ะแต่แต่บอกว่าอู้ I have to practice my English <laughs> May I will try it Maybe I will try it feel soon <laughs> มันคงมันคงจะเป็นไปได้ยากเลยครับ ถึงจะเขียนได้ก็ก็เขียนเป็นคำไทยดีซะไปเขาแปลอยู่ในกรุงเทพก็ได้ครับคือคือจังเขาเขียนเพลงนี่แหละอ่าสิ่งที่ผมไม่เก่ง I don't want to try easy to be wrong อ่าเอาสั้นๆแบบนี้นะเนาะว่าเฮาก็บ่ได้เว้าแต่กี้ก็อยู่กับฝรั่งตั้งแต่ตั้งแต่น้อยอยู่กับฝรั่งมาตลอดนั่นแหละพอมาเป็นหนุ่มเป็นบ่าวดันไปอยู่ลาวอ่ะนี่โอ้ดันดันเว้าลาวตลอดจนสิลืมฝรั่งแล้ว <laughs> หมู่สนิทก็เป็นอิหยังก็มันก็ได้เว้าแต่ลาวอ่ะนี่จนว่าสำเนียงอังกฤษก็สิไปหมดล่ะก็ก็เหลือแนวเว้าแต่ก็ก็เหลือภาษาอังกฤษนิดนึงว่าแต่กี้ผู้สาวฝรั่งเฒ่าแล้วก็ยังอยากเอ่ออยากหยังล่ะอยากเว้านำบ่มันอยากกันนั่นเด้ <laughs> เอาไว้ส่ำนั้นน่ะเอาไว้ขอเข้าเพิ่นกิน <laughs> เอาวันนี้ก็สิมาคลายๆสมองซะก่อนก่อนสิไปเข้าอ่าลำลำลำผู้ไทยสังวาสอ่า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 อิหยังก็สังวาสใหม่เนาะโอ้หลายสังวาสหมอลำสอนนี่เป็นปีพุ่นน่ะก็คือมันก็ถ้าเฮาเบิ่งบ่อยๆเฮาก็สิผู้ที่เข้ามาเรียนใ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 น YouTube ในในคลิปของผมเนี่ยถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆทบทวนอันเก่าเนี่ยมันก็สิเก่งขึ้นไปพัฒนาการในการอ่าอาจจะอันนั้นนี่อันนี้ก็ได้นะครับเอามื้อนี้สิมาเฮ็ดง่ายๆสิมาเขียนแบบลูกทุ่งซะก่อนบ่แม่นอ่าเพลงแหล่เพลงแหล่แหล่สมัยเก่าเด้อแหล่สมัยใหม่นี่มีกิ้งกือกิ้งกือขี้ไก่เดือนนี่โอ้หลายคนแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปหาฟังใส่ก็ได้พวกกิ้งกือละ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 ไส้เดือนละไส้เดือนนี่อ่ะไปฟังอยู่ในเทปนั่นน่ะผมเสียวแบบเก่าผสมกับอีสานไว้นิดหนึ่งเป็นเพลงแหล่เนาะเขียนง่ายๆมื้อนี้เขียนไปพร้อมกันแล้วก็ทบทวนการเขียนมันว่าเพลงแหล่เขาเขียนจังไดมันง่ายสมองสมองเริ่มต้นแล้วนะครับนะผมสิตั้งไว้จังไดดีล่ะอืม อ่าเอาสิซะคนเอาเอาหมดนี้เอาเอาคนมักหอยเนาะเอาคนมัก <laughs> คนมักหอยมาเนาะพอดูดูคลิปต่างประเทศเพิ่นไปเพิ่นไปซื้อเพิ่นไปหาเก็บหอยชายทะเลต่างประเทศบ่ว่าเพิ่นพวกกับหมู่พวกเพิ่นที่อยู่ฟินแลนด์นะอยู่เบลเยียมฟินแลนด์นี่ป๊าดผมบ่คิดว่าหอยสิใหญ่หอยหอยหยังก็หอยหอยแบบว่าอยู่ไทยเฮากับโลหลายเพิ่นไปเก็บมานะของฟรีละบ้านเฮามันต้องซื้อกินพวกอยู่ฟินแลนด์พวกอยู่พวกอยู่ฟินแลนด์มันหนาวมาปีมาซาดเลยแต่ว่ามันคือมีหอยว่าถ้ามีผักบุ้งฝรั่งมีผักกีฝรั่งบ่ต้องปลูกยากเลยน่ะนะเอาเข้าเริ่มแลแล้วคนมาหอยนะเอาโอจังหน่อยนะเอาแบบเก่าเด้อโอ้เอาเขียนเป็นก่อนก่อนถึงสิมาแหล่ถึงสิมาอธิบายฟังว่าเขียนแหล่เขาเขียนในอันนี้เป็นแหล่สมัยเก่าแบบอาจารย์ไวพจน์เพชรสุพรรณพุ่นน่ะแล้วก็สิผสมจังหวะอีสานนิดๆเนาะโอ้โอ้เขียนเป็นคำก่อนซะก่อนอ่าโอ้โอ้ยเอาแล้วขับไปเลยขยับเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามามาหาเสียงร้องอืมเอะไรมันเป็นในเพลงแหล่จำมาดีนะครับเรื่องเพลงแหล่ฟังท่วงฟังท่วงทำนองทำ <coughs> ฟังท่วงทำนองสำรองสำรองฟังท่วงทำนองสำรองเอาไว้เอาไปตามก่อนสักก่อนเนาะฟังท่วงทำนองสำรองเอาไว้ <laughs> แลแลคนชอบหอย <laughs> อร่อยนะอร่อย <laughs> ฟังหอยนะครับจะไปคิดว่ามันมันอันอื่นนี่คือหอยมันแต่ผมมากินหอยเวลาเวลาดื่มเวลาหยังเสียเออกินบ่มันยำซื้อได้เลี้ยพร้อมมันเถอะ <laughs> เออบางด้านแหลคนชอบหอยอร่อยอร่อยอร่อยถูกใจอร่อยถูกใจหอยเล็กหอยใหญ่นะคนมักหอย <laughs> หอยเล็ก หอยเล็ก หอยใหญ่ เออหอยเล็กหอยใหญ่ อร่อย อร่อยหลาย อร่อยหลายอีอร่อยหลายอีหลี อันนี้มันสิเป็นแหล่ถ้าทำนองนี่เป็นทำนองนี่เป็นเพลงแหล่โบราณน่ะภาคกลางก็ไปใส่ภาคอีสานไปได้แต่ว่าผมสิ ผมสิผสมกับภาษาอีสานไปหอยเล็กหอยใหญ่อร่อยหลายอีหลี <coughs> หอยหลายอีหลี อยู่ โคก อยู่ อยู่โคกอยู่นา อยู่โคกอยู่นา กะหากิน กันได้ อยู่โคกอยู่นา กะหากินกันได้ ห้วยหนองหม่องใด ห้วยห้วย หนอง ห้วยหนองหม่องใด ห้วยหนองหม่องใด หาได้ หาได้ทุกที่ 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 <coughs> อร่อย อร่อยน้ำลาย ไหล อร่อยน้ำอร่อยน้ำลายไหล ต้อง ได้ หอย หอยกิ๊บจี้ หอยกิ๊บจี้ อร่อยน้ำลายไหล ต้องได้หอยจิ๊บจี้ หอย จูบ ดูดดี หอยจูบดูดดี มีให้เลือกมากหอยจูบดูดดี มี ให้ เลือก มากมาย มากมาย หอยธรรมดา <laughs> หอยธรรมดา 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 เอามา หอยทำเอามา หอยธรรมดาเอามาจี ธรรมดาเอามาจีกิน หอยธรรมดาเอามาจีกิน ซาวมา ซาวมาซาวซาวมาซาวซาวมาจากดิน ซาวซาว ซาวมาจากดิน หากินกันได้ ซาวมาจากดินหากินกันได้ หอยสะกด <laughs> ด้วยสระอี หอยสะกดด้วยสระอี <coughs> ที่ หอย หอยสะกดด้วยสระอี ที่สะกดนี่ที่ ที่ค่อน หอยสะกดด้วยสระอี <laughs> โอ้ยมันก็ยากเลยนะหอยสะกดด้วยสระอีอ่ะก็มีมากมาย กินเช้าก็ได้กินแลงก็ดี อันนี้เป็นโครงสร้างเพลงเพลงแหล่นะครับ มันจะมันจะเป็นแหล่แหล่สมัยเก่า อันนี้ผมเอาภาษาอีสานเข้ามาผสมซื่อๆแหล่สมัยเก่ามันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมเอามาเอาผมเอามาเข้ามามาผสมกับทำนองอีสานคำอีสานนิดหนึ่งอันนี้คือเป็นเป็นแหล่เก่าอีหลีเด้แล้วก็เขียนสดๆที่จริงมันจะมีอยู่หนึ่งหนึ่งบทสองบทที่จริงแหล่ปกติเขียนเพลงลูกทุ่งมันจะมีอยู่สี่บทบ่แต่ว่าเพลงแหล่เนี่ยอาจจะมีถึงหกบทเจ็ดบทพุ่นเด้แล้วแต่ว่าเนื้อหามันไพ่เป็นจังไหนแล้วอ่าผู้อยากเอาไปร้องนี่แถวสั้นเอายาวเนื้อหามันผสมประสานยากบ่หาคำยากบ่เอานี่มันสิเอาลูกสัมผัสมันเป็นจังไหนเด้อว่าคำมันหลายคือเพลงทั่วไปบ่เอาฟังเด้อคนมักหอย ผมสิเขียนแค่สามท่อนซื่อๆโอ้ โอ้ย ขยับเข้า มา มาเสียงร้องฟังทวงถามน้องสำรองเอาไว้แหล่คนชอบหอยอร่อยถูกใจหอยเล็กหอยใหญ่ อร่อยหลายอีหลี อยู่โคกอยู่นาก็หากินกันได้ ห้วยหนองห้วยหนองมองได้หาได้ทุกที่ อร่อยน้ำลายไหลตรงได้หอยกิบจี้ละหอยจูบดูดนี้มีให้เลือกมากมายหอยธรรมดา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย หอยธรรมดาเอามาที่กินสาวมาจากดินละหากินกันได้ หอย สะกดด้วยสระอี ก็มีมากมายกินเช้าก็ได้กินแลงก็ดีกินเช้าก็ได้กินแลงก็ดี อันนี้เอามาเป็นตัวอย่างสิเลยครับ ที่จริงมันต้องยาวกว่านี้ผมก็เลยจบแค่นี้เบิ่งแล้วครับมันก็ที่มีบทที่หนึ่งเอามาเข้านะครับ บทที่หนึ่งนี่นี่บทที่หนึ่ง อันนี้บทที่สองบทที่สาม ลมมันก็จะนะครับถ้าหนึ่งลมสองลมสามลมสี่ลมห้าลมหกลมเจ็ดลมแปดลมบทที่หนึ่งบทที่สองก็หนึ่งลมสองลมสามลมสี่ลมห้าลมหกลมเจ็ดอ่าหนึ่งลมสองลมสามลมสี่ลมห้าลมหกลมเจ็ดลมแปดลมที่กันบทที่สามหนึ่งลมสองลมสามลมสี่ลมห้าลมหกลมเจ็ดลมแปดลม เห็นไหมครับอันนี้คร่าวๆ แหล่มันมันมันเป็นเป็นเป็นทำนองแหล่ดั้งเดิมคร่าวๆบัดนี้ปกติเพลงแหล่เนี่ยมันบ่เป็นมาตรฐานมันสี่บทมันอาจจะ หกบทขึ้นไปละเพลงแหล่นะครับหกบทขึ้นไป เพลงแหล่บาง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 เพลงก็มีย้อนบางบางเพลงก็บ่มีย้อนถ้าสมมติว่าถ้ามันมีเจ็ดบทเนี่ยบ่อาจจะย้อนก็ได้ แต่ว่าถ้าบ่ย้อนดนตรีมันก็บ่ได้โชว์เขาอาจจะมีหกบทแล้วมาย้อนบทที่ อ่าอ่าบทที่ห้าบทที่หกนะครับมาย้อนบทที่ห้าบทที่หก มาดูมาดูลูกสัมผัส ลูกสัมผัสเพลงแหล่นี่ก็มันก็ที่บ่แน่นอนคือเพลงลูกทุ่งนี่ครับ เต็มเต็มพอเพราะว่าเพลงแหล่เนี่ยมันมันคำมันสั่นเห็นไหมครับขยับเข้ามาหนึ่งสองสามมีสี่เบิ่งลูกสัมผัสนะครับ มามันมันสิสัมผัสอยู่นายละเห็นป่ะมาหานี่มันสิวนอยู่นี่ร้องกับมาทำนองเหมือนเดิมนะนองก็มาอยู่ที่สำรอง ไว้ยกนะครับยกไว้ยกมาเป็นหอย หอยก็อยู่ที่อร่อยเห็นไหมเพราะคำมันน้อย มันจะไปบังคับว่าหนึ่งสองอ่า อ่า ท้ายลมที่เนี่ยท้ายท้ายลมที่หนึ่งจะไปผูกกับอ่าท้ายลมที่สองคำที่สามไม่ใช่แล้ว นะครับเห็นไหมครับมันก็จะผูกเหมือนเดิมนาก็จะผูก หา ใดก็จะผูกได้ที่ยกที่ยกไหลก็จะผูกกับได้อ่าจี้ก็จะผูกกับนี้นี้ก็จะผูกกับมีเห็นไหมมัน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 จะสะบัดได้คือมันจะไม่เหมือนเพลงลูกทุ่งช้าหรือว่าเพลงลูกทุ่งเร็วพวกนั้นมันจะหนึ่งสองสามเลยพวกนี้จะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเพราะนั้นมาตรฐานมันจะเป็นแบบนั้นเลยดาก็จะมามากินก็จะมาดินได้ยกอีก็จะมามีเห็นไหมครับไม้ก็จะมาได้ได้ก็จะมาอ่าตอนจบนี้มันสะบัดนี้เลยก็ได้เห็นไหมครับไม่ต้องสัมผัสกินเช้าก็ได้กินแรงได้ยิ่งดีเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าเรามาใส่ได้เลยก็ได้กินแรงได้ยิ่งดีเห็นไหมครับมันมันผูกพวกนี้มันก็จะเหมือนเดิมครับเห็นไหมอ่านี่ครับอ่าบทที่หนึ่งมันก็จะมาผูกกับบทที่สองเหมือนเดิมหลีทีไม้ก็จะมาผูกกับกับภาพกว้างๆยังผูกกันเหมือนเดิมบทที่หนึ่งลมที่ลมที่แปดคำสุดท้ายก็จะมาผูกกับลมที่สองลมที่สี่เหมือนเดิมลมที่สามอ่าบทที่สามลมที่แปดคำสุดท้ายก็จะมาผูกกับลมที่สี่ก็ก็ว่าจะมาผูกกับบทที่สี่ลมที่สี่คำสุดท้ายบทที่หนึ่งลมที่แปดคำสุดท้ายจะมาผูกกับบทที่สองอ่าลมที่สี่ตัวสุดท้ายบทที่สองลมที่แปดก็จะมาผูกกับบทที่สามลมที่สี่คำสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับแต่ลูกสัมผัสในผูกพวกนี้จะดิ้นได้เพราะคำมันน้อยขยับเข้ามามันมีสี่ขยับเข้ามานี่ครับมันจะมันจะมาแบบนี้ฟังแหล่แล้วฟังลูกสัมผัสผมนะครับมันขยับได้แล้วเอาไปดัดแปลงเอาไปเป็นคนสร้างเอาผมจะลองฟังอีกครั้งหนึ่งจะเหมือนเดิมไหมแล้วแต่เพราะเห็นเห็นสดๆใหม่ๆโอ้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 ขยับเข้ามามาเสียงร้องฟังทวงทำนองสำรองเอาไว้แลคนชอบหอยอร่อยถูกใจหอยเล็กหอยใหญ่อร่อยหลายอีหลีอยู่โคกอยู่นักหากินกันได้ห้วยน้องมองใดหาได้ทุกที่อร่อยน้ำลายไหลต้องได้หอยจิบจีหอยจูบดูดดีมีให้เลือกมากมายหอยธรรมดาหอยธรรมดาเอามาที่จีนสาวมาจากดินละหากินกันได้หอยโอ้ย อืม ทำไมครับหอยทำมานาเอามา ที่กินละสาวมาจากดินละหากินกันได้หอยสะกดด้วยสระอีก็มีมากมายกินเช้าก็ได้กินได้อืม เอาไหมนะครับมันอาจจะความหอยธรรมดาเอามาที่กินละสาวมาจากดินละหากินกันได้หอยสะกดกันได้นี่ เอาหอยตัวนี้ออกนะครับนี่ก็สะกดด้วยสระอีที่มีมากมายกินเช้าก็ได้กิน กินเช้าก็ได้ กินแรงได้พี่มาใส่พี่นะครับอืม หอยธรรมดาเอามาที่กินสาวมาจากดินละหากินกันได้สะกดด้วยสระอีก็มีมากมายกินเช้าก็ได้กินแรงได้ยิ่งดี เห็นไหมครับเพลงมันจะอยู่ประมาณนี้แหละเขาเขียนปุ๊บก็ติเกาไปเรื่อยพอใส่จังหวะแล้วก็ติลบตัวนั้นออกท่อนตัวนี้เข้า ท่อนตัวนั้นเข้าท่อนตัวนี้ออกมันก็ติมันอยู่ประมาณนี้ครับนะองค์สั่งเพลงแหล่เนี่ย วันนี้พระอยากเล่นก็เล่นได้เล่นคล้ายๆว่าขยับเข้ามา ขยับเข้ามามาเสียงร้องฟังทวงทำนองสำรองเอาไว้และคนชอบหอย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 อร่อยถูกใจนี่ก็ขยับลูกเล่นได้ เนี่ยขยับลูกเล่นได้หอยเล็กหอยใหญ่ว่าว่าเขาเขียนแล้วเนี่ยผู้เสียไปร้องหรือซื้อสิไปสั่งทำนองให้เขา ให้เพลงเราเนี่ย น่าสนใจ มีคนอยากซื้อหรือมีคนอยากนำไปร้องถึงไม่ซื้อมีคนนำไปร้องทำให้เรามีชื่อเสียงขึ้นพอมีชื่อเสียงขึ้นเราก็ขายเพลงได้ เวลาเราร้องไกด์เราก็ต้องหามุกให้ได้เขาจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่เขาเขาจะไปดัดแปลงไงก็กาแล้วแต่เขาเขาก็ต้องหามุกคืออย่างผมว่าเนี่ย <coughs> ผมผมใช้มุกให้เบื้องหน้าเพื่อว่าเพลงอื่นก็ไปใส่ได้ โอ้ย ขยับเข้ามาละมาฟังเสียงร้องฟังทวงทำนองสำรองเอาไว้แลคนชอบหอยละหอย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 อร่อยถูกใจละหอยเล็กหอยใหญ่อร่อยหลายอีหลีอยู่โคกอยู่นาก็หากินกันได้ห้วยน้องมองได้ละหาได้ทุกที่อร่อยละน้ำละลายไหลละลายไหลละลายไหลตองได้หอยกิบจีละหอยดูดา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 หอยจูบดูดนี้ละมีให้เลือกมากมาย หอยทำมาดาเอามาที่กินและสาวมาจากดินละหาจินกันได้สะกดลาด้วยสาลาอีละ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 อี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  เอิงเอ้ย สักด้วยสระอีก็มีมากมายกินเช้าก็ได้กินแลงได้ยิ่งดีนะครับก็เอาไปประยุกต์เอาลูกสัมผัสสัมผัสก็ประมาณนี้แหละแต่มันจะไม่บีบเพราะคำมันน้อยเป็นบทเป็นบทเป็นบทเป็นลมเพลงทุกเพลงทุกเพลงในโลกสู่โลกฟ้าเราจะมีเป็นลมหมดถ้าเราเข้าใจลมเรามาสัมผัสได้ไหมครับมามาหา <coughs> นองสำรองพวกนี้มันจะอยู่แบบนี้แหละส่วนผูกในบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามก็ยังผูกกันเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ประมาณนี้อ่าวันนี้มาสอนการแต่งเพลงแหล่เป็นเป็นเป็นสังวาสเดิมนะครับสังวาสเดิมแบบนี้แหละเพลงแหล่จริงๆสังวาสเดิมปกติแบบนี้สังวาสไม่ละละอีละอีอันนี้เป็นสังวาสอันนี้เป็นสังวาสไม่อันที่ผมสอนนี่เป็นสังวาสเก่าเด้อคือสังวาสเก่ากับสังวาสใหม่ถ้ามันผสมผสานกันอะไรมันก็สิม่วนกันลองก็ไปเฮ็ดเบิ่งนะครับคลิปนี้กะผมก็จะได้ความรู้นะครับไปพัฒนาในด้านการเขียนสอนลูกสอนหลานสืบสานการเขียนเพลงบ้านเฮาไว้ให้อยู่คู่แผ่นดินบ้านเฮาตลอดไปขอบคุณครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมขอบคุณครับผม